สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐพงษ์ พูลพันธ์ ตำแหน่งครูศูนย์การเรียนรู้ สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทับทัน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุทัยธานี รางวัลที่กระผมเคยได้รับ เคยได้รับใบประกาศเกียรติคุณผู้ทำความดีด้วยความซื่อสัตย์สุจริต มีคุณธรรม จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุทัยธานี เคยได้รับใบประกาศเกียรติคุณผู้ทำความดีด้วยความซื่อสัตย์สุจริต มีคุณธรรมจากสำนักงานกศนจังหวัดอุทัยธานี เคยได้รับรางวัลเกียรติบัตรผู้มีบุคลิกภาพดีเด่น จากสำนักงานกศนจังหวัดอุทัยธานี เคยได้รับรางวัลเกียรติบัตรครูผู้ทรงคุณค่าของชุมชนอันดับสอง จากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุทัยธานี เคยได้รับรางวัลเกียรติบัตรครูดีศรีทับทัน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตหนึ่ง เคยได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่พระพุทธศาสนา จากคณะสงฆ์ภาคสาม มอบโดยเจ้าคณะภาคสาม การปฏิบัติตนตามหลักคุณธรรมห้าประการของกระผมนั้น กระผมดำรงตนบนพื้นฐานของความพอเพียง ใช้จ่ายอย่างประหยัดไม่ฟุ้งเฟ้อเกินตัว ปฏิบัติตนตามระเบียบวินัยของหน่วยงานเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกาย สุภาพเรียบร้อย มาปฏิบัติงานตรงต่อเวลา ทำงานที่ได้รับมอบหมายเสร็จทันตามกำหนดเวลา ประพฤติตนบนรากฐานของความซื่อสัตย์สุจริตมาโดยตลอด ไม่เคยเอาเปรียบใครๆ ไม่หยิบฉวยของของใครมาเป็นของตนเอง กระผมเป็นผู้ที่มีจิตอาสาในด้าน การทำความดีกับสังคมชุมชน ไม่ว่าจะเป็นบ้านวัดโรงเรียนมาโดยตลอด ทั้งนี้ก็ผมจะให้ความสำคัญต่อความกตัญญูรู้คุณต่อบุพการี ครูอาจารย์และผู้มีพระคุณทุกคน โดยได้ อบรมสั่งสอนนักศึกษาให้เป็นผู้ที่ทำความดีและมีความกตัญญู การถ่ายทอดความดีแก่บุคคลอื่นหรือสังคม กระผมได้ประพฤติตัวเป็นแบบอย่างที่ดีให้บุคคลทั่วไปได้เห็นและนำไปปฏิบัติตาม และได้ปลูกฝังนักศึกษาให้ทำความดีแก่สังคม ทั้งนี้กระผมได้ทำหน้าที่มัคคนายกเป็นประจำ จึงได้จัดทำขั้นตอนการทำหน้าที่มัคคนายกในงานพิธีต่างๆ เผยแพร่ให้ผู้ที่สนใจได้นำไปใช้เพื่อชุมชนต่อไป